สวัสดีครับ ตัวนี้เป็น ECG นะครับรุ่น 112 นะครับ หน้าจอขนาด 7 นิ้ว ทัชสกรีนตัวนี้เป็นตัวเปิดเครื่อง กดค้างไว้ครับ ตรงนี้เป็นตัว ใส่กระดาษ สังเกตนะครับจะมีแป้นอีกฝั่งไม่มีนะครับออโต้แป้น สัญลักษณ์เขาบอกอยู่แล้ว ใส่ไป ดูให้ลายกระดาษ นี่ครับให้ลายกระดาษขึ้นมาอย่างนี้ ตรงนี้เราดูไปทีละปุ่มนะครับหน้าจอนี่ เป็นรูปแบบ ของการพิมพ์นะครับแล้วก็ใช้เป็นลักษณะของ real time นะครับคือ ตรงนี้คือรูปแบบการพิมพ์3คูณ4 3คูณ4บวก1 3คูณ4บวก3 6คูณ2แล้วแต่ส่วนใหญ่ที่จะใช้คุณหมอน่าจะ3คูณ4นี่ครับ3คูณ4 3แถว4 lead หรือ6คูณ2บวก1ก็คือ lead 2ยาวๆ1 2 3 4 5 6 6 2แถวนะครับแล้วก็มี lead 2ยาวๆส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวกรองพวกงานฟิลเตอร์นะครับ สัญญาณรบกวนอันนี้ก็เป็น กราฟความกว้างความสูงของกราฟส่วนใหญ่จะมาตรฐานนะครับส่วนใหญ่ใช้10คูณ25งั้นเราไปดูในโหมดต่างๆแล้วเข้าไปดูในเมนูนะครับ ตรงนี้เป็น ลักษณะของ ECG Setup ว่าจะใช้ยังไงเข้าไปไล่ดูอันนี้เป็นค่าของมาตรฐานโรงงานนะครับ อันนี้เป็นการเปลี่ยน lead นะครับในกรณีที่ว่า เมื่อกี้ที่เป็น lead สุดท้ายยาวๆนะครับเมื่อกี้เป็น lead 2เราสามารถเปลี่ยนได้ไหมครับ เปลี่ยนเป็น lead 1ก็ได้ lead 3ก็ได้ เห็นไหมครับเมื่อกี้เป็น lead 2พอเราเปลี่ยนเป็น lead 3ตรงนี้จะเป็น lead 3นะครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นรูปแบบการพิมพ์ว่าจะมีอะไรบ้าง Report Review อะไรพวกนี้ครับ20 25ก็อยู่คล้ายๆกันตรงที่เมื่อกี้ หน้าจอข้างล่างนี่เห็นไหมครับจะมี save น่าจะคล้ายๆกัน อันนี้คือลักษณะของหน้าจอนะครับ เราใช้เป็นหน้าจอดำหรือพื้นดำหรือพื้นขาว เห็นไหมครับ เมื่อกี้ตัวข้างหลังเป็นสีขาว ตอนนี้เป็นสีดำแล้ว แล้วตัว lead ก็จะเปลี่ยน แล้วแต่คุณหมอชอบนะครับ เห็นครับเป็นสีขาวแล้ว ตัวนี้ก็เป็นบันทึกข้อมูลผู้ป่วย เพศอายุวันเกิดความสูงน้ำหนัก BP พวกนี้ครับ ก็คือ เคสบันทึก แล้วแต่เราจะบันทึกหรือไม่บันทึก แต่ถ้าเปิดบันทึกเมื่อไหร่ต้องบันทึกทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นเครื่องจะไม่ยอมให้เราพิมพ์ ตรงนี้ก็เป็น System Setup ก็เป็นพวกภาษา นะครับเป็น Auto Power ปิดเปิด Auto Standby พวกนี้ครับ เป็น key tone นี่จะเอาเสียงไม่เอาเสียงอย่างเงี้ยเรากดอย่างเงี้ยถ้าเอา key tone ก็จะมีเสียง รูปแบบของอะไรต่อไป ในนี้ก็จะมีพินเป็นโทนเป็นแบตเตอรี่หมดก็จะมีโทน เป็นลักษณะของ เป็นกราฟ demon นะครับ เป็นกราฟ demo ตรงนี้เป็น touch screen calibrate Memory เก็บได้เท่าไหร่ 6,000 memory อันนี้ค่า default ค่าโรงงานนะครับ อันนี้เป็นเชื่อมระบบเชื่อมต่อคล้ายๆเชื่อม Hot XP นะครับ ต้องลงระบบกัน อันนี้เป็นค่าโรงงาน อันนี้เป็นค่า setting โรงงาน หลักๆก็จะมี เดี๋ยวลองดูในการพิมพ์นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง print mode ส่วนใหญ่เราใช้เป็น save mode นะครับ ก็คือกระดาษแผ่นเดียวจะ analyze อยู่ในตัว save แล้วเราก็ไปดูของ System เมื่อกี้เราพูดว่าเราอยู่ในโหมดของ Demon นี่นะครับ นี่ รูปแบบของที่เราดูทีแรกนะครับ3คูณ4นะครับ3คูณ4บวก1นี่หรือ2ยาวๆ ในการ เรากดสตาร์ทได้เลยนะครับ ดูนะครับเพื่อจะพิมพ์ตรงนี้มา อันนี้อยู่ในแผ่นเดียวกันพร้อมกับ Analyze นะครับเป็นกระดาษขนาด A4 แต่ถ้าคุณหมอ รู้สึกว่าไอ้ตัวกราฟเนี่ยมันจะแคบไปนะครับเรากลับมานี่ ก็เป็น Quick Mode นะครับ save เหมือนเดิม เดี๋ยวดูนะครับรูปแบบ ของหน้าตาของกระดาษก็จะเปลี่ยนไปอาจจะยาวขึ้นนะครับแต่ตัวกราฟอาจารย์ก็จะมองง่ายขึ้น นี่จะปริ้นเลยนะ ปริ้นออกมาก่อนเลยครับ แล้วก็ตามด้วย Analyze ก็จะยาวไปหน่อยนะครับแต่ว่าตัวกราฟมันจะมองง่ายสังเกตก็คือถ้าในแบบนี้ อ่านง่าย ถ้าในรูปแบบการนี้ที่เป็นตัวพิมพ์กราฟกับ Analyze แยกกันดูในโหมดนะครับ เข้าโหมดของ Print Setup ตัวนี้ก็คือโหมดนี้คือเป็น Quick Mode นะครับเรามองต่างกันเราจะใช้เป็น Safe Mode ก็คือเรียกว่ากระดาษแผ่นเดียว ก็จะออกมาจะเป็นรูปนี้ นี่นะครับโหมด Safe Mode แต่ว่ากระดาษแผ่นเดียวก็จะมี Analyze กับตัวกราฟอยู่ในแผ่นเดียวกันเลยแต่กราฟอาจจะดูแคบๆนิดนึง ก็ประมาณนี้ ปิดก็ กดค้างไว้